One, two, three, come on!
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา เล่นขี่ครับผม อาชีพที่คน หลายๆบ่มักครับผม เออปุ๋ยตามาบินมาอีกแล้วพี่น้อง พาเพิ่นมาเล่นขี่ครับมื้อนี้ปกติเพิ่นก็เป็นคนขี่เล่นในจักหน่อยบาดนี้ได้มาเล่นขี่ของแท้แล้วพี่น้อง มาสะฝุ่นครับผม ยามเช้าๆบรรยากาศฝนตกครับพี่น้องอบเอา สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเพิ่นเล่นขี่ครับผม ทางบ้านนอกเขาว่าขี่เล่นได้ครับนี่แต่ทางนี้เขาว่าเล่นขี่ครับ เป็น ฝุ่นขี้งัวครับผม เป็นฝุ่นขี้งัว ขี่ของน้องมาด้วยแหละครับ พี่น้องเอามาใส่หน้าครับ ฤดูกาล เฮ็ดหน้านะพี่น้องหลังจากบุญบั้งไฟแล้ว พาเพิ่น
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
วิธีการ ของเพิ่น จะไปเรื่อย วิธีการของเพิ่นพี่น้อง ฝนมันขี่ตัวครับพี่น้องมันว่าสิตกเบิดมือมื้อนี้ มันบ่ตก บานบ่ฮ้อนก็เลย มาเฮ็ดครับ บรรยากาศปุ๋ยตราม้าบิน ไอ้หนุ่มพลังม้าพี่น้อง ในอดีต วงเล็กน้ำเนี่ยไอ้หนุ่มพลังม้าในอดีตได้พี่น้อง ปัจจุบันเขาเป็นคนดีแล้วนะครับ ฉายาไอ้หมูปิ้งนะครับนี่ ยิ้มหยัง ฉายาไอ้หมูปิ้งยโสเลยครับเนี่ยผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อร้านเพิ่นไอ้หมูปิ้งยโสธร อ๋อไม้ละห้าบาทสิบบาทนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็มาไถไปแล้วพี่น้อง โอ้รถในตะตัวคน ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ โอ้คือเฮ็ดเร็วเถอะวะ งานหมูตัวนี้ งานบ่มาก ทะฝุ่นพี่น้อง ขนมาไว้ตั้งแต่ เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง อันเอาน้ำแข็งน้ำแตนนี่แหละมาขน อีแตนห่าง ยางนากระแปพี่น้อง สูบแล้วบ่เข้า สูบดันบ่พอพี่น้อง ต้องเอาไปปั๊มลมผมสูบเอามาเช้านี่ บ่เข้าเข้าหน่อยๆแหมมันมันพออันมันพองขึ้นแล้วมันบ่มันบ่ดันเลย อืม เต็มบุกี้ เป็น ป่าอ้อยเก่าพี่น้อง เขาว่าตั้งแต่ขี้ไก่อยู่นี่ก็พอแห้งแล้วครับผม พี่น้องเห็นว่าเพิ่นบักยันมา สี่สิบเก้าแรงบ่นั่น หรือสี่สิบห้า เขาเจ้าสิมาขุดมันแล้วครับนั่น บรรเลงเพลงท้าทายเอ้า มันมันอยู่นี่บ่
นะมันนั่นนะ
บ่นี่แหม
ได้เดี๋ยวบ่บ่ถามไป
บ่ สะ งานง่ายงานสบายพี่น้องบ่คือจังงานขับรถดำเด้พี่น้องงานสะฝุ่นนี่ เป็นจั่งใดปุ๋ยม้า ปุ๋ยม้าบิน อืมปากก็ออกแล้วครับติ มันบ่คือจังอันขับรถดำเด้ ขับรถขับรถดำมันต้อง บ่ปานใดเด้ขับรถดำมาขับรถแมคโครติล่ะ แผลมัน จังบักสังล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าโอ้ยพักขับรถดำเนี่ยเด้ออ้ายว่าซั่น บ่ไหวว่าซั่น เพิ่นไปซ่อมเฟียงท้ายเพิ่นตั่วเมื่อคืนมันได้ซ่อมเฟียงท้ายบ่จัก ระบบเฟียงท้ายเพิ่นมีปัญหาว่าซั่น
บ่มีแนวหรอกมากเลย ว่าไงว่าจอดเอาแรงมาซั่น
โอ้ย ข้อยก็บ่ได้เอามานำ
มันบ่แล่น
เห็นคนขวางหลายๆเลยบ่อยากจอด
ฮะ
เห็นอันขวางหลายๆผมเลยบ่อยากจอด
โอ้ย ตายได้แบบนี้มาก
มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผมก็สิได้เฮ็ดงาน ช่วยเพิ่นครับ มันจั่งสิแล้วเร็วพี่น้อง ครับรบกวนพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง กดเข้าเบิ่งก็ยังดีพี่น้อง ให้กำลังใจ ให้คลิปต่อๆไปครับผมขอสวัสดีครับ